สวัสดีนะคะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักเนาะ วันนี้นะคะตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วเนาะ ก็ยังมีหมอกอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าหมอกฟุ้งนะคะ จะมองไม่เห็นวัดป่านะคะ ตอนนี้คือวัดป่าโดนคลุมไปหมดแล้วเนาะ วัดป่าโดนคลุมไปหมดแล้ว เพราะว่าน้องหมอกเยอะนั่นเองนะคะ อันนี้เลยจ้า บรรยากาศที่พัก ณ ตอนนี้นะคะ ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะ ก็กำลังรอลูกค้าเช็คอินอย่างเดียวจ้า ก็บรรยากาศวันนี้ทั้งฝนทั้งหมอกแล้วก็ทั้งแดดนะคะ พอดีฝนตกแบบปรอยๆนะคะ ฝนตกแบบปรอยๆ แล้วก็หยุดตกนะ หยุดตกแล้วนะคะ แล้วก็แดดเพิ่งออกนะคะ แดดเพิ่งออก แดดเพิ่งออกไป แดดเพิ่งออกไม่นานนี้เองนะคะ ก็ โอ้โห เป็นหมอกฟุ้งนะคะ หมอกจะอยู่ไกลๆเนาะ ก็นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆที่พักนะคะ ฝั่งติดริมหน้าผาก็มีน้องหมอกปลอยๆ แบบน้องหมอกฟุ้งอะค่ะลูกค้าขา คือจะไม่เห็นอะไรเช่นกันเนาะ คือจะเห็นแบบใกล้ๆ คือเห็นไม่ไกลนะคะ เนื่องจากน้องหมอกเยอะนะคะ อันนี้เลยนะคะ ลมเย็นๆนะคะ ก็ถึงจะมีแดดแต่ว่าไม่ร้อนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศที่บ้านชมวิวภูทับเบิกนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ 3 กุมภานะคะ ก็บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ น้องหมอกลอยไปลอยมาแบบนี้เลยนะ